Yakyaika เก้าสิบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้สยาก็โอ้ยเนาะ ผมคนน้าก็จะบ่นละลากยางลอยมากๆ เป็นปัญหาเลยนะคนตัดยางตัดหญ้าลากยางลอย เหมือนส่วนฝั่งนู้น เราที่เราไม่ได้ซอยให้เพราะรากยางลอยนี่มันจะลอยแบบเนี้ยเนี่ยแล้วพอมันฟันปุ๊บเนี่ยมันลอยตลอดเลยนะ ลอยตลอดเลยค่ะ ลอยทั้งสวนเลย ที่เราไม่ซอยให้เพราะมันลอยแบบเนี้ย บอกอ่าลุงคนตัดละยางแล้วว่ารากยางมันลอยหนูไม่ซอยให้แล้วนะ น้าขับแกซอยได้กี่โสด ไม่กี่โสด แกบอกไม่ไหว คานมันเด้ง อันนี้มันจะมีปัญหาเนี่ยค่ะดู เห็นไหมเดินไปลากยางทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ แล้วแกแกดูล้อรถนะครับก็รู้ละเวลาแกไอ้นี่ ก็ ส่วนแปลงนั้นเออแปลงนั้นแหละค่ะลุงแกบอกไม่เป็นไรแกเข้าใจเพราะแกเดินตัดยางแกยังสะดุดล้มเลย ก็ไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเขามีคนเหวี่ยงรอบต้นให้อีกทีหนึ่ง วันนี้ก็มาละ นาคนเหวี่ยงรอบต้น แต่ว่านั่นแหละ เหวี่ยงฝั่งนู้นอยู่นะคะ เขาจะไม่ เข้ามาตอนรถไถอยู่ไม่รู้ เห็นไหมคะ ทั้งแปลงเลยทั้งสวนเลย ฝั่งนี้นะคะฝั่งยางอ่อนเนี่ย ถึงฝั่งนู้น ประมาณสัก โอ้ บอกว่า ร้อยไร่ยางลอยแปดสิบไร่ก็ไม่เกินจริง ลากลากยาง มันจะมีมั่งแหละที่ไม่ลอยอ่ะนิดหน่อย ไอ้ตรงไหนปลูกลึกไปก็ไม่ปลูกลึกดีก็ดี แต่จริงๆลอยทั้งเพเลยนะคะเนี่ย ไม่ตัดก็ไม่ได้ <laughs> ดูนะคะดู ความเนี่ยที่เห็นเห็นเนี่ยรากยางทั้งนั้นเลย อันนี้เดี๋ยวนะแกไปซอยนี้เสร็จก็เดี๋ยวเราค่อยมาให้น้าแกลงตรงนี้หน่อยโอ้ยอย่าว่าแต่ คนตัดยางหลุดเลยตากล้องเดินเองยังหลุดเลย วันนี้ฟ้าแปลกๆ เดี๋ยวแดด เดี๋ยวครึ้ม อบอ้าวอีกต่างหากนะคะ แล้ว พอเข้ามาตรงนี้ ยุงอย่างเยอะ ทายากันยุงแล้วก็เอาไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวตากล้องต้อง อ้อ เดินไปยืมไม้ขีดไฟ นาคนเหวี่ยงรอบต้น ลืมซื้อมาเมื่อกี้ เพราะว่าวันเมื่อวานมา เอ้ยวันก่อน วันก่อนมา ลากยางมันไม่ เอ้ยไม่ใช่ลากยางยุงมันไม่เยอะขนาดนี้ ไปเรื่อย ตากล้องก็พูดไปเรื่อย โอ๊ยไม่ได้กัด อุ้ยไม่ได้กัดหู มาจากไหน ฝนตกก็ดีตากล้องหนีกลับบ้านกันหรอก ส่วนมากแปลงนี้นะที่เราเน้นน่ะเราไม่เน้นต้นในไอ้หญ้านะคะเพราะหญ้ามันต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ปล่อยไปมันก็เดินทั่วแหละแต่ที่เราเน้นคือไอ้ต้นพวกนี้ค่ะมันโตเร็ว ต้นเห็บหมา ต้นมังแคเนี่ย มันเห็บหมาจริงแต่ว่าดู เขาเรียกต้นมังแคบางแหลอะไรเนี่ยค่ะ แต่ตากล้องเราเรียกเห็บหมา จะเน้นต้นพวกนี้เพราะว่ามันมีสุ่มต้นยาง มันตัดยางก็จะลำบากนิดนึง ยางเราเนี่ยนะ ถ้าไม่รั่วไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ย ยางหลังค่ะ จริงๆคุยกับร้านแล้ว ร้านยางนะคะ เขาบอกเขาพร้อมแล้วเออจะเอายางแบบไหนก็เออคุยราคาตกลงราคากันเรียบร้อยแล้ว คือเราเอารถเข้าไปก็พร้อมจะเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ น้าคนขับบอก เดี๋ยวให้มันรั่วก่อน แกยังแค่นได้อยู่ ถ้าไม่ลงจาน ถ้าลงจานนี่คือลากไม่ค่อยไปแน่ลากไม่ไป เพราะว่ายางหัวล้านอยู่แล้วข้างหลังล้อหลังนะคะ เปลี่ยนสองล้อ แต่ตัดหญ้าแบบนี้นะแกบอกว่าไม่เป็นไรเออ น้าแกบอกเดี๋ยวให้มันรั่วก่อนก็ได้ค่อยไปเปลี่ยนทีเดียวเลยเออก็แล้วแต่น้าคนขับแก อันนี้น้อง ร้านยางแฟนของเจ้าของ น่าจะน้องเลยเนาะน้องสักยี่สิบกว่าปีไม่ถึงสามสิบเนี่ย น่าจะน้องแหละ โทรคุยกัน ถามบอก บอกเดี๋ยวก่อนคนขับบอกว่ายังรอให้รั่วก่อนค่อยไปทีเดียวยังไงก็เปลี่ยนร้านร้านเขานั่นแหละ เขาบอกเออบอกตั้งแต่ที่ ช่างโอมแฟนน้องทำรอบนั้น ตัดขอบตัดอะไรเนี่ย หลายเดือนแล้วเนี่ยก็ยังไม่รั่วเลยยางไม่ขบ คือทำรอบนั้นเสร็จ กะว่าเออเดี๋ยวถ้าเกิดไม่นาน ก็คือสั่งยงสั่งยางแล้วก็เออเปลี่ยนทีเดียวเลยอะไรเงี้ยค่ะ นี่ไม่เทีย นะคนขับแกบอกแค่นได้เอาเลยแล้วแต่ แต่ถ้าฝนไม่เยอะก็ลำบากเลยนะ แต่ถ้าฝนเยอะก็ไม่ต้องลาไอ้รอยาง รั่วค่ะอาจจะไปเปลี่ยนเลย เนี่ยค่ะประมาณนี้ก็เดี๋ยวให้น้าแกลากๆไป ไม่มีอะไรแล้วค่ะวันนี้ ตัดในอกไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยซอยอีกทีนึง ตามหลังซอยนี่เราจะวิ่งสองครั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์ขอบคุณพี่ๆเพื่อนที่กดติดตามนะคะแล้วขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ตากล้องผิดพลาดและขออภัยด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีค่ะ